แล้วตอนเช้ามันจะเป็นแบบนี้ รับอะไรจ้า
น่าทานมากๆเลยค่ะ
ทานอะไรจ้า จ้าร้อยหนึ่งพอดี จ้าหนึ่งร้อยจ้า
ร้อยเดียว
วันนี้สั่งกลับบ้านนะคะ
ทานอะไรจ้า
ต้มเลือดหมูสองข้าวสองนะคะ
ครับเอาวางเลยวางไว้จากตรงนี้วาง
ดีจ้า
ใส่ตรงนี้รวมกันได้นะ
เด็กสองถุงเหรอลูก
จ้าเด็กสองถุง
ใส่ไข่ด้วยนะ
หกสิบบาทต้มเลือดหมูหกสิบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่จ๋า
มีเวลาหาหาไม่เจอ เดี๋ยวนะ ใส่ใส่ไปเลยนะจ๊ะ
ใส่ใส่ไปเลยจ้า
ได้ไหมตอนนี้เครื่องมันหมดแล้ว <laughs> เครื่องมันยุบไปหมดถ้าเต็มเต็มแล้วมันจะน่ากิน
ยังน่ากินอยู่ค่ะ
จ้า
กรุณานำยานพาหนะทุกชนิดออกจากพื้นที่ก่อนเวลา สิบสองนาฬิกา เทศบาลเมืองปทุมธานีขออภัยในความไม่สะดวกและขอขอบคุณ ณ โอกาสนี้ คณะจิตอาสาเพื่อทราบโดยทั่วไป
หรือว่าคะน้า กาดดองอย่างเดียวหนังอย่างเดียวด้วย
ใส่ใบนี้
ใส่ถุง
เอาเปล่า มาครับร้านโจ๊กยายต๊วดนะครับมาทานโจ๊กกันได้นะครับ
โอ้น่าทานมากเลยค่่ะ
นี ทานหมดไหมครับ แน่นๆจุกๆเลยนะครับ
มากินโจ๊กหมูกรอบกันนะคะ ที่ตลาดปทุมค่ะ ร้านคุณยายต้วนนะคะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ หมูกรอบๆหนังกรอบนะคะ
หมูไหนพี่ หมูก้อนนะ แล้วก็เบบีหนึ่ง หมูกรอบล้วนไข่เยี่ยวม้า มีถ้วยไหมมีใส่ถ้วยไปเลยหรือใส่ถุง
สวัสดีค่ะคุณแสงเพชร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปไหนเนี่ยแม่น้อยพี่น้อย
มาหาคุณแสงเพชรค่ะ โจ๊กอร่อยต้องมาหาคุณแสงเพชรนะคะ
ได้เลย
มาทานโจ๊กหมูกรอบกันนะคะ เนื้อหมูเด้งๆเลยนะคะ ที่ร้านคุณยายต้วนนะคะ ตลาดปทุมธานีค่ะ
จ้า
โอ้ใส่ส้มตำนะคะ
จ้า รับรองไม่ผิดหวังค่ะปลาร้าแซ่บไหมคะก็แซ่บนะคะ
แม่ค้าสวยปลาร้าก็สวยค่ะ อืม
ปลาร้าอร่อยนะคะ
ปลาร้าแซ่บแม่ค้าก็แซ่บค่ะวันนี้
มาลีเอากระป๋องนั้นเอากระปุกนั้นโชว์
แม่โชว์โชว์ทั้งหม้อเลยค่ะ
วันนี้วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
วันนี้มีเมนูปลาร้าปลาช่อนแกะเนื้อทรงเครื่องจ้า แซ่บหลาย ชิมได้นะคะ จ้ากระปุกละห้าสิบบาท แกะแต่เนื้อล้วนๆจ้าไม่มีก้าง แซ่บแซ่บจ้าอืม
อุ้ยวันนี้แม่ค้าแซ่บมากเลยอ่ะ
ค่ะ
แม่ค้าคะ
ค่ะ
เพิ่มปากอีกหน่อยนึง
เพิ่มปากอีกหน่อยอุ้ยลิปสติกมาได้พก สวัสดีค่ะ
เอ้ยมาดีปากแดงแล้วนะคะปากแดงแรงฤทธิ์นะคะปลาร้าอร่อยค่ะ
ค่ะ ปลาร้า เรามีคนหัวเราะเราว่าปลาร้า
วันนี้เมื่อกี้แนะนำไปแล้วนะแนะนำตัวนี้ค่ะ
จ้ะ อันนี้ปลาปลาร้าปลานิลจ้าปลาร้าปลานิลแซ่บค่ะ
อู้วันนี้ วันนี้ดูตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ฮะ
วันนี้
ปลาร้าตัวใหญ่เหรอคะ
โอ้ดูตัวใหญ่ดูน่ากินมาก
นี่ ปลาร้าปลานิลทอดนะจ๊ะนี่ปลาวันนี้ปลาทอดสวยมากเลยตัวเอง
โอ้สวยจริงค่ะ
เออปลาร้าปลาช่อน
ปลาช่อนอันนี้ใช่ไหมคะที่เอามาทำ
ใช่ค่ะอันนี้แหละค่ะเอาไปแกะเนื้อแล้วก็มา
นี่เนี่ยเนี่ยแล้วเอาเอามาแกะเนื้อเป็นสำเร็จแบบนี้นะคะ
เป็นสำเร็จแบบนี้ค่ะ จ้าขายดีทุกวันนะตัวเองขายได้ทุกวันวันละหม้อนี่
อืม
อืมแซ่บค่ะคลุกข้าวกินได้เลย
แซ่บ พี่มารีคะอันนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้เป็นปลากระดีตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มากอะค่ะ
จ้า สวยค่ะอันนี้ตัวเล็กนะคะอันนี้อ่าที่ร้านเรามีครบเครื่องจ้ะ
ตัวเล็ก ปกติปกติแล้วตัวเล็กนี่ไว้ทำอะไรคะ
อันนี้ก็หล่นกะทิจ้ะหล่นกะทิน้ำยากะทิแกงอะไรก็แล้วแต่ที่ทำด้วยกะทิอะค่ะอันนี้มันจะขาวจะทำให้กะทิขาว
อ่า
จ้ะ
อันนี้เป็นปลาร้าบด
เป็นปลาร้าบดผลิตจากปลาร้าทอด อ่ะอันนี้ปลาร้าต้ม
มาค่ะน้อยมาเดินตลาดปทุมนะคะ ปลาหมึกย่างนะคะร้านมาดามตุ๊กนะคะ ร้านนี้เขามีทีเด็ดตรงน้ำจิ้มนะคะแล้วก็ปลาหมึกค่ะ นี่ให้ดูปลาหมึกกันก่อนนะคะ ไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนี่เจ้าของร้านปลาหมึกนะคะ
สวัสดีครับผม ครับ
ปลาหมึกสวยมากเลยนะคะปลาหมึกจากที่ไหนคะนี่
ปลาหมึกจากสุราษฎร์ครับหมึกเป็นหมึกกระดอง หมึกกระดองจากสุราษฎร์
เป็นปลาหมึกกระดองมาจากสุราษฎร์นะคะน้ำจิ้มก็ดูเผ็ดมากเลยนะคะ
ใช้พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวนนะคะ
แล้วก็น้ำจิ้มเราก็เป็นมะนาวสด
เป็นมะนาวสด
ใช้มะนาวสด
อ๋อค่ะ
ทำทุกวันครับ
นี่นะคะน่าทานมากเลยค่ะ
ข้นมากครับทำครับ
ทำใหม่สดทุกวันนะคะ
ครับผม
ปลาหมึกขายยังไงคะนี่แบบนี้ค่ะ
ไม้ละแปดสิบบาทครับมีราคาเดียวครับ
นี่ไม้ละแปดสิบบาทนะคะมีราคาเดียวนะคะตรงนี้เป็นส่วนของอะไรอะคะ
อ่าเป็นเนื้อเนื้อหนวดปนกันครับผม
เนื้อหนวดปนกันนะคะ โอ
เพราะว่าตอน้นี้ราคาปลาหมึกมันสูงก็เลยต้องทำแบบนี้
โหน่าทานมากเลยค่ะ
ในกล่องหนึ่งร้อยหกสิบครับมีสองไม้ครับผม
นี่กล่องละสองไม้นะคะร้อยหกสิบบาท
ฝากี่ไม้ดีครับ แล้วกล่องไหมสองไม้
น่าทานเลยนะคะ ไม้ใหญ่ๆคุ้มเลยนะคะ เป็นหมึกกระดองด้วย นี่นะคะ ปลาหมึกย่างนะคะ ที่ตลาดปทุมนะคะ ร้านมาดามตุ๊กนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ร้านจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ตรงทางเข้าด้านหน้าตรงนี้นะคะ ทางลานลานจอดรถนะคะ เดินเข้ามานิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ ย่างใหม่ๆนะคะ ทุกวันเลยค่ะ นี่น่าทานเลยนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ใช้มะนาวใช้พริกสวนนี่นะคะ น่าทานน่าทานเลยค่ะ ขนมร้านป้าแป๊บนะคะ ในตลาดปทุมธานีนะคะ ตรงตลาดริมน้ำนะคะ อยู่บริเวณโซนนี้นะคะ หมุนให้ดูรอบๆนะคะ ร้านจะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะคะ มาอุดหนุนความอร่อยกันได้เลยค่ะ มีขนมค่อนข้างเยอะเลย หลากหลายขนมนะคะ ชิ้นละสิบบาท กล่องละสามสิบบาท ที่คุณแม่ตักอยู่ เป็นขนม เม็ดขนุนนะคะ วันนี้มาทานน้ำกระเจี๊ยบกันนะคะ ที่ตลาดปทุมนะคะ ร้านประพิชยาของฝากนะคะ แบบนี้แก้วเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทครับผม
โอ้แก้วใหญ่ๆเลยนะคะ มีหลายน้ำให้เลือกนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเปิดมาเปิดร้านที่ตลาดปทุมธานีนะคะ มีน้ำแนะนำไหมคะ
ก็จะมีน้ำลำไยสดเนี่ยนะครับ
นี่น้ำลำไยสดนะคะ
นี่ ครับเนี่ย ลำไยสดๆเลยครับ
โอ้ ใส่โถสวย
ครับ
น่าทานดูสะอาดนะคะ
แล้วก็จะมีน้ำส้มน้ำส้มเราคั้นเองนะครับน้ำส้มแท้นะครับ
มีน้ำส้มนะคะ น้ำส้มแท้คั้นเองนะคะ
ครับแล้วก็น้ำแก๊กฮวย น้ำใบเตยน้ำกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็น้ำใบเตย
โอ้น้ำใบเตยสีน่าทานมากเลยค่ะ
เราทำเอง ครับ จะหวานไม่มากครับจะหอมใบเตยอันนี้ก็น้ำกระเจี๊ยบ
นี่นะน้อยจัดน้อยจัดเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะ
ครับ
แก้วใหญ่ๆแบบนี้ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
คุ้มครับ
คุ้มมากเลย มาอุดหนุนพี่เขานะคะพี่เขา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เขาจะอยู่ที่ตลาดปทุมธานีทุกวันไหมคะ
อยู่ทุกวันเลยครับตั้งแต่
ช่วงเวลาค่ะ
สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
อ่าจุดตรงนี้นะคะ อยู่หน้าร้านทองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลพระพรหมนะคะ ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหมูตรงโน้นนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับร้านข้าวแกงป้าปรางนะคะ ช่วงตอนประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ มาอุดหนุนความอร่อยกันได้เลยค่ะ ที่ร้านของพี่เขานะ นอกจากจะมีน้ำแล้วนะคะ ยังมีขนมของฝากนะคะ นี่น่าทานมากๆเลยนะคะ ขนมของฝากนะคะ นี่เลือกได้นะคะ แพ็กเกจน่ารักนะคะ ถือง่ายหยิบง่ายเลยค่ะ มีหลากหลายขนมเลยนะของฝากนะคะ โอ้ยนี่ชอบเลยค่ะน่าทานแล้วมี
อันนี้ขึ้นชื่อ
นี่
โตเกียวเนยกรอบครับ
โตเกียวเนยกรอบนะคะน่าทานเลย นอกจากพี่เขาจะมีตลาด เอามานอกจากนอกจากจะเปิดขายที่ตลาดปทุมแล้วนะคะทางร้านของคุณพี่ยังมีอีกที่หนึ่งที่ไหนนะคะ
ตลาดน้ำวัดสันเจ้าปทุมธานีครับผม
ใช่ค่ะไปเที่ยวตลาดน้ำวัดศาลเจ้าเนี่ยลืม
ครับ ได้ อันนี้เซียนแปะลงสี
แวะอุดหนุน ใช่อย่าลืมแวะอุดหนุนพี่เขานะคะ สะดวกตรงไหนอุดหนุนตรงนั้นเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมูแดดเดียวนะคะชิ้นใหญ่ๆน่าทานมากเลยค่ะ ร้านขาประจำของ
วนๆกันอย่างนี้แหละ
ร้านนี้อยู่ในตลาดพูนทรัพย์นะคะ ห่อละยี่สิบห่อละยี่สิบห้าบาท น่าทานมากๆเลยค่ะมีหลายอย่างให้เลือกนะคะ